สวัสดีครับไวยากรณ์ N3 ที่เรียนวันนี้นะคะคือ最中にนะครับอันนี้เห็นบ่อยใน N3 ก็เลยต้องรู้ไว้นะครับก็最中にนะครับหนังสือต่างๆมักจะเขียนว่าในระหว่างที่จุดๆแต่คำว่าในระหว่างที่นะครับใน N4 นะเราเคยเรียนแล้วคือ間に間คือระหว่างใช่ไหมคะ間และ間にจุดๆ間にคือในระหว่างที่โอ้อันนี้ก็ในระหว่างที่อันนี้ก็ในระหว่างที่นะครับมันต่างกันตรงไหนก็อันนี้นะง่ายกว่าเพราะว่าอันนี้มีข้อจำกัดว่าขณะที่กำลังทำอะไรสักอย่างนะครับมีเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดอะไรสักอย่างเกิดขึ้นครับให้มีความหมายว่าระหว่างที่การกระทำหรือเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่พอดีมักใช้บอกว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกะทันหันในระหว่างที่เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นกำลังดำเนินการอยู่ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่อยากถูกรบกวนครับดังนั้นมาこれですねまあこれとこれですねมันเรื่องที่สำคัญครับมีข้อจำกัดอยู่เนาะอันนี้นะมันใช้ได้ทั่วๆไปแต่ว่าอันนี้นะครับมีความหมายเพิ่มแบบนี้ครับดูตัวอย่างดีกว่าเนาะเช่น大事な会議の最中にให้最中にคือในระหว่างที่ในขณะที่นะครับประชุมที่สำคัญในระหว่างที่ประชุมที่สำคัญนะครับ急にกะทันหันお腹が痛くなったมีการเปลี่ยนแปลงว่าปวดท้องกะทันหันเลยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดนะครับใช่ไหมครับที่ปวดท้องนี้นะครับแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่อยากถูกรบกวนนะครับในประชุมนี้นะครับไม่อยากปวดท้องแต่ว่าโอ้ปวดท้องโอ้แย่จังเลยโอ้ยปวดท้องกันนะแย่จังเลยไม่ได้คาดคิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเช่นปาร์ตี้の最中にในระหว่างที่ปาร์ตี้นะคะหากใช้กับคำนามก็ต้องใส่คำช่วยโนคำนามก็ใส่คำช่วยโนในระหว่างปาร์ตี้นะครับ大きな蛇งูตัวใหญ่นะเข้ามาเลยอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้คาดคิดเนาะแล้วก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์ที่ไม่อยากถูกรบกวนปาร์ตี้นะครับอุตส่าห์สนุกแต่ว่างูเข้ามาทุกคนตะโกนอะไรเนี่ยเข้าใจไหมครับเช่น運転している最中にในระหว่างที่กำลังขับรถอยู่นะครับหากใช้กับคำกริยาก็กำลังจุดๆอยู่กำลังดำเนินการอยู่ดังนั้นมักจะใช้กับรูปているนะคะในระหว่างที่ขับรถอยู่นะครับ母から電話がかかってきたมาประมาณว่าแม่โทรมาครับตอนที่ขับรถนะคะแม่โทรมาคนไทยอาจจะไม่ซีเรียสแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะครับถ้ารับสายก็โดนจับหักคะแนนและก็แย่มากนะครับเอาแม่โทรมาตรงขับรถทำไมอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้ครับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไว้และสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นตอนที่ขับรถเนี่ยให้อันนี้คือวิธีการใช้最中ですอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง間にในระหว่างที่กับ最中にในระหว่างที่นะครับลองใช้ดูนะครับให้แต่ว่ามีข้อควรระวังครับ最中にอันนี้นะคะในระหว่างที่จุดๆที่สถานการณ์เนาะก็ไม่ใช้คำกริยา แสดงสภาพหรือคำกริยาฉับพลันหมายความว่า日本に住んでいる最中ในระหว่างที่กำลังอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเนี่ย地震がありましたมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอันนี้นะครับก็ที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับไม่ได้คาดคิดไว้ล่วงหน้าใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในสถานการณ์นี้แต่ว่าอันนี้นะครับเป็นคำกริยาที่แสดงสภาพนะไม่ได้ประชุมกับปาร์ตี้นะครับไม่ใช่คำกริยาแล้วก็คำกริยานี้นะครับไม่ใช่คำกริยาแสดงสภาพ運転していますคือกำลังขับรถอยู่คือในขณะที่กำลังกินข้าวในขณะที่คุยกับแฟนอะไรนี้คือการกระทำ action รูปでいますใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้日本に住んでいるอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับคือสภาพใช่ไหมครับคำกริยาสภาพรูปでいるนะครับมันใช้สำนวน最中นี้นะครับไม่ได้ครับอันนี้คือข้อจำกัดอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง授業が始まっている最中にですねในระหว่างที่เริ่มเรียนนะคะเริ่มคาบเรียนและเริ่มแล้วก็อยู่ในสภาพนั้นหรอแต่始まりますเริ่มนะครับเป็นคำกริยาฉับพลันจำได้ไหมครับ皆さんเรียนตรง N5 คำกริยาฉับพลันรูปでいますนะครับรูปでいるนี้นะครับแสดงสภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับอันนี้เนาะรูปでいるสภาพครับดังนั้นอันนี้นะครับใช้ไม่ได้ครับแต่อันนี้นะครับไม่ค่อยใช้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ต้องระวังค่ะ住んでいる最中นะครับในระหว่างที่ฉันอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้ครับต้องเป็นการกระทำ action รูปでいるครับยังไงแปลว่าในระหว่างที่ก็เลยตอนที่ออกข้อสอบนะครับเราก็น่าจะไม่สับสนเพราะว่าน่าจะอยู่ในการอ่านหรือว่าอยู่ในคำถามไวยากรณ์แต่ว่าไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ถ้าเราเห็น最中นี้ก็แปลว่าในระหว่างที่ในขณะที่ก็ได้แต่ว่าเวลาเราใช้จริงๆเนาะเราก็ต้องระวังด้วยว่ามีข้อจำกัดด้วยว่าประโยคข้างหลังนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดและก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในขณะที่อันนี้นะคะกำลังดำเนินการอยู่ค่ะโอเคですかประมาณนี้ครับถ้ามีคำถามหรือข้อสังเกตนะคะเขียนตรงคอมเมนต์เลยนะคะหรือว่า皆さんนะคะลองสร้างประโยคนะครับดูแล้วก็เขียนตรงคอมเมนต์ก็ได้ครับはいじゃあ終わりますสวัสดีครับさよならสู้ๆครับ。